สิ่งที่ปรากฏเกิดแล้วดับ สัพเพสังขาราอนิจจาในภาษาบาลี หรือสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงในภาษาไทย มีความหมายอย่างไร จากการสนทนาธรรมที่ห้องสุธรรมอารีกุล อาคารสารนิเทศ ห้าสิบ ปี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมะใช่ไหมคะ แล้วก็มี พระสูตร มีพระวินัย มีพระอภิธรรม เหมือนแยกกัน แต่ว่าตามความจริงนะคะ แยกตามส่วนที่พระองค์ได้ทรงแสดง แต่ว่าทั้งหมดเป็นธรรมะ จะไม่เป็นธรรมะได้ไหม พระวินัยไม่เป็นธรรมะได้ไหม พระสูตรไม่มีธรรมะได้ไหม พระอภิธรรมไม่มีธรรมะได้ไหม เพราะฉะนั้นเมื่อไม่เข้าใจนะคะ ว่าสิ่งที่มีเนี่ยเป็นธรรมะ มีลักษณะเฉพาะของตนของตน ซึ่งใครก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้ค่ะ สภาพของความติดข้องเกิดขึ้น ต้องติดข้อง เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไม่ได้ เพราะว่าสภาพนั้นเกิดขึ้นทำกิจติดข้อง แล้วก็ถ้าเป็นความโกรธ ซึ่งทุกคนก็มีค่ะ มีตั้งแต่ความขุ่นใจ เล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่สบายใจ ก็โกรธ แต่ว่ายังไม่ถึงกับพูด แต่พอพูดออกมาเนี่ย เสียงก็มีหลายเสียง จากระดับของความโกรธ ถ้าขุ่นใจนิดหน่อย เสียงก็พอฟังได้นะคะ แต่ถ้ามากๆ เสียงน่าฟังไหม ไม่มีใครอยากได้ยินเลย แต่อะไรเป็นปัจจัยให้เสียงนั้นเกิดขึ้น เป็นธรรมะทั้งหมดค่ะ ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโดยละเอียดยิ่ง เพราะฉะนั้นธรรมะแต่ละหนึ่งนะคะ ใครเปลี่ยนแปลงไม่ได้ จึงมีคำว่าปรมัตถธรรม มาจากคำว่าปรมะคือบรมใหญ่นะคะ บรมนี่ใหญ่มาก ปรมะอัตถะ ถ้าไม่มีลักษณะของธรรมะแต่ละหนึ่ง จะรู้ได้ไหมว่าต่างกัน หรือถ้ากล่าวว่า ธรรมะเป็นสิ่งที่มีจริง ถ้ามีจริงก็ต้องมีลักษณะให้รู้ว่าอะไร ใช่ไหมคะ อย่างสีสันวรรณะขณะนี้มีจริงๆ เพราะมีลักษณะที่สามารถปรากฏให้เห็นเมื่อกระทบตา แล้วจิตเห็นเกิดขึ้น จึงรู้ว่าสิ่งนี้มีจริง แต่ถ้าเป็นคนตาบอดไม่มีทางเลยค่ะ จะไปบอกยังไงว่าสีเหลืองสีเขียวสีแดงดอกไม้ รูปร่างลักษณะต่างๆ เขาไม่สามารถจะรู้ได้ แม้สิ่งนั้นมีจริง แต่มีจริงเมื่อมีเห็น เป็นธาตุรู้ซึ่งเกิดขึ้นไม่ทำอย่างอื่นเลยค่ะนอกจากเกิดขึ้นเห็นเดี๋ยวนี้กำลังเห็นเพราะฉะนั้นธรรมะเริ่มมีการเข้าใจโดยการรู้ว่าขณะนี้เห็นนะคะเป็นสิ่งที่มีจริงเป็นธรรมะที่เกิดเมื่อมีสิ่งที่กระทบตาและธาตุรู้เกิดขึ้นเห็นแล้วดับไป สัพเพสังขาราอนิจจา ถ้าเข้าใจอย่างนี้การสวดก็มีประโยชน์ใช่ไหมคะเช่นเราระลึกได้ว่าธรรมะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดแล้วก็ดับแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลยเป็นอย่างนี้นะคะจนกระทั่งถึงวันหนึ่ง ถ้ามั่นคงจริงๆนะคะปัญญาเพิ่มขึ้นเจริญขึ้นถึงระดับที่ประจักษ์แจ้งการเกิดขึ้นและดับไปของสภาพธรรมะเมื่อนั้นแหละจะเห็นว่าไม่มีค่ะแล้วก็มีคือเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปแล้วไม่กลับมาอีกเลยถ้ารู้เมื่อไหร่ว่าไม่มี ความติดข้องก็ไม่มี แต่ตราบใดที่สภาพนั้นยังไม่ปรากฏแม้กำลังเกิดดับก็ไม่มีปัญญาที่สามารถที่จะเข้าถึงประจักษ์แจ้งอย่างบารมีที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สะสมมาจนตรัสรู้และทรงแสดงหนทางให้คนอื่นได้รู้ตามด้วยเพราะฉะนั้นขณะนี้ค่ะผู้ใดที่ได้ฟังพระธรรมก็เริ่มรู้หนทางที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ความจริงของธรรมะที่กำลังมีในขณะนี้ว่าสัพเพสังขาราอนิจจา เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะทั้งหมดเข้าใจในภาษาของตนของตนนี่คือคำที่มีในพระไตรปิฎก เพราะเหตุว่าเราจะไปเข้าใจภาษาบาลีได้ยังไงคะแม้จะบอกว่าสัพเพสังขาราอนิจจา พูดไปใครรู้ และถ้าบอกว่าธรรมะทั้งหลายไม่เที่ยงแม้ในภาษาไทยก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นธรรมะเพราะฉะนั้นชาวมคธ แม้ใช้ภาษานั้นก็ยังต้องฟังที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงความจริงของธรรมะคือสิ่งที่มีจริงโดยละเอียดเพราะฉะนั้นธรรมะก็เป็นสิ่งซึ่งเป็นปรมัตถธรรม ไม่มีใครสามารถจะเปลี่ยนเห็นให้เป็นได้ยินเปลี่ยนโกรธให้เป็นชอบก็ไม่ได้แต่ละหนึ่งเกิดเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นก็หลากหลายมากเป็นรูปธรรมไม่รู้อะไรกับนามธรรมซึ่งเป็นสภาพรู้แต่ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมหรือนามธรรมสัพเพสังขาราอนิจจาธรรมะทั้งหมดค่ะทั้งรูปธรรมและนามธรรมขณะนี้ด้วยนะคะกำลังเกิดดับใครคิดว่าไม่จริง ค่อยๆไตร่ตรอง และจะรู้ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ยิ่งกว่านี้มาก ในสี่สิบห้าพรรษาที่ตรัสรู้ทรงแสดงพระธรรม เพราะฉะนั้นแต่ละคำนับประมาณไม่ได้เลยนะคะและแต่ละคำเนี่ยเป็นอีกภาษาหนึ่งซึ่งไม่ว่าใครจะเกิดในภาษา ที่เป็นเกิดมันก็ใช้ภาษานั้นนะคะก็ต้องเข้าใจความจริงจากคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในภาษามคธีซึ่งดำรงคำสอนไว้เป็นปาละหรือบาลีเพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมะนะคะก็คือว่า ให้เข้าใจสิ่งที่มีจริงในภาษาของตนของตนแต่สืบเนื่องมาจากคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้เพราะฉะนั้นสัพเพ คนไทยนะคะไม่ใช่ท่องเฉยๆทั้งหมดทั้งหลายไม่เว้นเลยสังขาราทุกอย่างที่กำลังเกิดปรากฏในขณะนี้ต้องเกิดเพราะเหตุปัจจัยแต่ว่าอนิจจา เกิดแล้วดับแล้วไม่กลับไปอีกเลย นี่คือผู้ที่จะมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเพราะเหตุว่าคิดเองไม่ได้ฟังคำของคนอื่นนะคะแต่สามารถที่จะรู้ว่าเขากล่าวคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเปล่าหรือว่าแม้เขาใช้คำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้แต่ความจริงความถูกต้องของคำนั้นตรงกับคำที่ได้ฟังหรือเปล่า ก็เป็นเรื่องที่ละเอียด ตอนนี้ก็มีธรรมะ ซึ่งเป็นปรมัตถธรรมใครเปลี่ยนไม่ได้และเป็นอภิธรรมะด้วยเพราะเหตุว่าลึกซึ้งอย่างยิ่งแค่ประโยคเดียวใช่ไหมคะ สัพเพสังขาราอนิจจาก็ต้องมีการที่เข้าใจจริงๆ